สวัสดีครับทุกคนวันนี้วันที่ 1 ตุลาคม พศ 2567 นะครับ ก็มารายงานสถานการณ์น้ำนะฮะที่หน้าบ้านจังหวัดอ่างทองนะครับ นะน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาณวันนี้นะครับ เมื่อเช้านี้ไปดูตรง mark นะครับนะทำ mark ไว้ที่กอไผ่นะครับทำ mark ไว้นะครับ ก็น้ำขึ้นมาประมาณ 2-3 เซนติเมตรนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ระดับนะฮะ ระดับน้ำนะฮะในแม่น้ำนะฮะจากผิวน้ำกับผิวถนนของเรานะครับ ตอนนี้ก็จะมีระดับระยะนะฮะระยะห่างนะครับอยู่ที่ประมาณ1เมตร40เซนติเมตรนะฮะ1เมตร40เซนติเมตรนะครับนะก็ ตอนนี้เนี่ยที่เขื่อนเจ้าพระยานะฮะปล่อยน้ำมาอยู่ที่ระดับ ประมาณ 1,900 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ นะตอนนี้ก็นะน้ำที่หน้าบ้านจังหวัดอ่างทองนะครับนะก็อย่างที่บอกไปข้างต้นนะฮะยัง รับมือไหวนะฮะยังรับมือได้อยู่นะครับนะฮะ นะส่วนตรงนี้นะครับก็ให้ดูนะครับนะฮะปริมาณน้ำที่ หน้าบ้านจังหวัดอ่างทองนะครับ นะให้ดูกันแบบชัดๆเลยนะฮะช่วงเช้าวันนี้ นะท้องฟ้าปิดนิดนึงนะฮะแดดไม่ร้อนนะครับ นะ ก็น้ำยัง นะอยู่ในระยะที่เราสามารถเฝ้าระวังได้อยู่นะครับ ส่วนนะด้านนี้นะฮะที่น้ำไหลล่องไปนะครับ ก็จะไปผ่านที่จังหวัดอ่างทองนะครับนะแล้วก็อยุธยาปทุมธานีนะครับ เข้าไปที่นนทบุรีนะครับ กรุงเทพนะครับ แล้วก็สมุทรปราการ นะครับ ตอนนี้นะก็ติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดนะฮะเมื่อคืนนี้ฝนก็ตกนะฮะแต่ตกไม่มากเท่าไหร่นะครับ เช้านี้นะฮะก็มีฝนพรำๆนะฮะแล้วก็อากาศยังครึ้มอยู่นะฮะอันนี้ที่หน้าบ้านนะฮะแถบฝั่งนู้นก็จะเป็นวัดนางเล่วนะฮะแล้วก็เป็นทิศตะวันออกนะฮะเป็นทิศตะวันออก นะครับสำหรับวันนี้ก็มารายงานสถานการณ์ให้กับเพื่อนๆหรือทุกท่านนะฮะที่ติดตามข่าวเรื่อง น้ำขึ้นนะฮะในช่วงนี้นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกที่นะครับที่ นะ กำลังเฝ้าระวังนะฮะเกี่ยวกับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะหรือบริเวณใกล้เคียงนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอรายงานสถานการณ์นะฮะน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ